ของขวัญสายบันเทิง
ฝากกดติดตามตรงนี้ และกดกระดิ่งให้น้องของขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้น้องซ้องปีบกิ๋นแกงหอยหื้อได้ ปี้กาสะลอง ปี้กาสะลองเจ้า ข้าเจ้าเก็บหอยมาหื้อ เจ้าจะกิ๋นแกงหอย ปี้กาสะลอง วันนี้น้องงมหอยมากิ๋นแกงหอย น้องซ้องปีบ วันนี้เยียะบ่ได้ แก๋งจะใดก็แก๋งบ่ได้ มันเป๋นบาป ฆ่าสัตว์เป๋นร้อยๆ ตั๋ว เปื้อจะกิ๋นแกงหอย เปิ้นตึงจะกิ๋น แต่แก๋งหื้อเปิ้นบ่ได้กา เปื้อจะกิ๋นแกงหอย มันเยียะบ่ได้ ฆ่าสัตว์มันบาป มาแก๋งหื้อเปิ้นกิ๋น เดี๋ยวเปิ้นจะเอาหอยห้าตั๋ว
ซุ่ม เยียะอะหยังน้องน่ะ กาสะลอง เยียะอะหยังน้อง
น้องซ้องปีบจะกิ๋นแกงหอย ข้าเจ้าเยียะหื้อบ่ได้
ก็ยังบ่เยียะหื้อน้อง ตั๋วเป๋นปี้จาใด บ่ฮักน้องกา น้องจะกิ๋นแกงหอยบ่ได้ เอาหอยหะหัวน้อง เดี๋ยวก่อนเน่อ เฮาจะตี๋ตั๋วละ ตี๋ตั๋วละ เฮาจะตี๋ตั๋วละ
บ่เยียะน้อง
ตี๋ตั๋ว
อีป้อบ่เยียะน้อง อีป้อบ่เยียะน้อง ใครอยากกิ๋น ไปซื้อตี้กาดเอาเต๊อะ ข้าเจ้าบ่เยียะ บ๊ายบาย